แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย 100% สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปกิจกรรมเดือนธันวาคมนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่าหน้าเพจ Official เขาก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงว่าเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะเล่นกิจกรรมต่างๆ ในเดือนธันวาคมให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ ถ้าคนที่เข้าไปดูในหน้าเพจ Official นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะประกาศมาแล้วนะครับ ว่ากิจกรรมเดือนธันวาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างภาพที่ขึ้นมาให้ดูก็คือ Super Version ธันวาคมนะ ก็จะมีเรื่อง Class 22 ก็คือ Rogue กับ Alchemist ที่จะเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีเรื่องการร่วมมือครั้งใหม่สุด Impact เรื่องคริสต์มาสตลอดไปนะครับ ก็คือกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับ แล้วเราลองมาดูไทม์ไลน์ที่เขาลงไว้ให้นะครับไทม์ไลน์ก็จะเห็นนะครับว่าวันที่1ถึง14เนี่ยมีกิจกรรมกดแชร์แจกรางวัลนะ กดแชร์แจกรางวัลก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆเดิมก็คือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจแล้วก็ร่วมกดไลค์กดแชร์อะไรทำนองนี้นะ เพื่อจะได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะเราก็เข้าไปรอดูประกาศหน้าเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของเขาได้เลยนะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 นะก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไม่รู้ว่ากิจกรรมขึ้นมาหรือยังนะ ต่อไปก็คือช่วงวันที่6ถึง17เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Event Warm Up XXX นะ Event Warm Up XXX เนี่ยมันจะมีจดหมายเพิ่งมาวันนี้นะว่ามันคือกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนะ ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการ Warm Up เรื่องDemon Slayer นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในจดหมายอีกที วันที่ 15 เนี่ยอัปเดตฟังก์ชันกิลวันที่ 18 ถึง 31 การร่วมมือกับอนิเมะปริศนาก็คือ Demon Slayer นี่เอง ที่บอกว่า 6 ถึง 17 เนี่ยเป็น Event Warm Up เกี่ยวกับ Demon Slayer เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันนะ 6 ถึง 17 แล้วก็มา 18 ถึง 31 โดยปกติกิจกรรม Demon Slayer มันจะมี 2 อาทิตย์เนาะมันก็น่าจะเป็นกิจกรรมจริงช่วงวันที่ 18 ถึง 31 นี่แหละ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมอีเวนต์เทศกาลฉลองคริสต์มาสนะ 23 ถึง 31 ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมนี้เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือช่วงที่เป็น 18 ถึง 31 อ่ะ เราจะต้องดองโอดินไว้ ถ้าเกิดเราอยากดองโอดินให้เต็ม เราก็ต้องเริ่มดองตั้งแต่วันที่ 13 นะ เพราะว่ามันได้วันประมาณ 2,000 ใช่ป่ะ เราจะดองให้เต็มหมื่นก็คือประมาณ 5 วันเนาะ เราก็ลองกะเวลากันให้ดีๆ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือกล่องโอดินที่เราวิ่งจากกิจกรรม ที่เราวิ่งโนวิดอะ ทั้งลงดันหรือว่าล่าบอสก็แล้วแต่เราเก็บกล่องทั้งหมดนั้นไว้รวมถึงกล่องโอดิน100ที่ได้จาก KP แล้วก็ควรจะเก็บไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มาใช้ในช่วงนี้เพราะว่า ไม่รู้ว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่ต้องใช้โอดินหรือเปล่ากิจกรรมที่ใช้โอดินก็คือเวลาเราเปิดโอดินแล้วตี monster ใช่ไหมมันจะได้ของพิเศษมาแลกรางวัลนั่นเองนะเดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงแต่ว่าที่แน่ๆเราก็ควรจะดองไว้ใช้ช่วง 18-31 นี้แหละรวมถึงเพชรปีกด้วยนะเพชรปีกหรือเพชรชมพูเราต้องดองไว้เพื่อมีกิจกรรมที่ให้ใช้เพชรปีกเราจะได้ใช้จ่ายได้เต็มที่นะ ต่อมาก็คือวันที่ 23-31 ก็คือเปิดคลาส 22 ก็คือ Rogue Alchemist จะเข้ามา วันที่ 23-31 ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะมีเรื่องเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปตรวจดูหน้าแฟนเพจ Official อีกทีนะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือ 25-31 เป็นการทดสอบแมตช์อุ่นเครื่อง GVG ข้ามเซิร์ฟนะครับก็ยังเป็นแค่ อุ่นเครื่องอยู่นะ GVG ก็คือตีบ้านข้ามเซิร์ฟนั่นแหละ ใครที่เล่น HOE เหมือนผมก็คงจะปวดหัวหน่อยนะถ้ามันข้ามเซิร์ฟเมื่อไหร่ก็คง สู้เขาไม่ได้อยู่ดีนะมันต้องให้ลงทะเบียนก่อนใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นการอุ่นเครื่องนะต้องมารอดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเควันนี้ถ้าเรามาดูที่หน้า Facebook Fanpage Official นะเขาจะเริ่มประกาศกิจกรรมกดแชร์แจกรางวัลแล้วนะครับก็คือใต้โพสต์เขาจะบอกเรื่องการกดแชร์ว่าให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมแชร์โพสต์กดแชร์แจกรางวัลวิธีก็คือให้นักผจญภัยกดไลค์โพสต์นี้ Super Version ธันวาคมก็คือโพสต์นี้นะ Super Version ธันวาคม จากนั้นแชร์โพสต์เป็นสาธารณะก็คือต้องกดแชร์แล้วก็แชร์เป็นสาธารณะด้วยพร้อมกับคอมเมนต์ใต้โค้ดดังนี้นะครับก็คือให้ใส่หมายเลข UID 19 หลักบวกแท็กเพื่อน1คน ตัวอย่างก็คือใส่ UID แล้วก็ตามด้วยชื่อเพื่อนนะแบบนี้นะ แบบคนนี้นะ ระยะเวลาแชร์ตั้งแต่1ธันวาถึง14ธันวารางวัลในกิจกรรมก็คือ ผู้โชคดีจะได้รับการ์ดทอง1ชิ้นอันนี้น่าจะสุ่มปะ ไม่แน่ใจว่าแจกกี่รางวัลนะแล้วก็ อีก10คนจะได้รับการ์ดคอมโมโด1ชิ้นก็สามารถเลือกการ์ดได้ยกเว้นการ์ด collab อันนี้การ์ดทองก็เลือกได้ยกเว้นการ์ด collab เหมือนกันนะ ข้อ3รางวัลร่วมกิจกรรมนักผจญภัยจะได้เหรียญ Poring Gold Coin 1ชิ้นบวกแพ็คเลือกอัปเกรดขั้นสูง1ชิ้นก็คือ เข้าร่วมเนี่ยได้อันนี้แน่ๆส่วนไอ้2รางวัลเนี้ยน่าจะเป็นการสุ่มนะไม่แน่ใจว่าใครที่จะเป็นคนที่มีดวงก็ลองดูลองเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะก็คือกิจกรรมแรกช่วงวันที่1ถึง14ที่เขาแจ้งไว้ก็คือกดไลค์ กดแชร์แจกรางวัลนั่นเองครับ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดในเดือนธันวาคมนะคือเริ่มแรกเลยก็อย่าลืมไปทำไอ้กิจกรรม 1-14 ที่บอกก็คือไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไป โพสต์ UID บวกแท็กเพื่อนตามที่หน้าเพจบอกนะทำตามให้ครบทุกกติกานะแล้วก็จะมีโอกาสได้การ์ดทอง1ใบแต่ว่าสุ่มนะคนเล่นน่าจะเยอะนะมัน14วันเขาน่าจะทยอยมาเล่นก็คือ ได้คนเดียวเองการ์ดทอง แล้วก็รางวัลที่ 2 เป็นการ์ดคอมโมโด10 รางวัลนะ ก็คือไม่เยอะนะ แต่รางวัลเข้าร่วมอย่างน้อยก็จะได้แพ็คอัปเกรดขั้นสูงก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ส่วนการเตรียมตัวก็อย่างที่บอกครับก็คือแน่ๆเลยเราต้องเตรียมดองโอดินนะ ก็คือ มันจะมีช่วงวันที่ 18ถึง31 เนี่ย ที่มีการร่วมมือกับอนิเมะปริศนาเนี่ย เราจะต้องใช้โอดินในการเผาเพื่อให้ได้ขวดเขียวเพื่อมาแลกของรางวัลอยู่แล้วนะ ก็คือยังไงเราก็ต้องเก็บพยายามเก็บให้เต็มหมื่นนะ เพราะว่าไม่รู้ว่า 23ถึง31 เนี่ย ไออีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยมันจะต้องใช้โอดินด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกัน คือเวลามันคาบเกี่ยวกัน ถ้าเปิดมาแล้วมันจะได้ 2 อย่างเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถ้ามันต้องใช้โอดินจริงๆ แต่คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยว ยังไงเดี๋ยวเราลองดูอีกทีส่วน กิจกรรมวันที่ 6-17 ที่ Event Warm Up XXX ที่ยังไม่บอกเนี่ย ถ้าเรามาดูในจดหมายที่เขาเพิ่งแจกนะ เราก็จะเห็นว่า เขาจะบอกว่าวันที่ 6 เนี่ย เริ่มต้นเหตุการณ์ collab ลึกลับปริศนาครั้งนี้กำลังจะถูกเฉลยอีกผลงาน collab ชิ้นโบแดงต่อเนื่องจากผ่าพิภพไททันและก็สลามนะ เพราะฉะนั้นเราก็ตีความได้ว่าวันที่ 6 เนี่ยเป็นการเริ่มต้นเหตุการณ์ collab ไอ้เจ้ายายบานะครับ ก็คือ Demon Slayer นะ ก็คือเริ่มต้นวันที่ 6 ซึ่งไม่รู้ว่าเริ่มต้นวันที่ 6 เนี่ย เขาจะมีอะไรนะ แต่ว่าไอ้ส่วนที่มันเริ่มจริงๆอ่ะมันคือเริ่มวันที่ 18ถึง31 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น6ถึง17 เนี่ย มันเป็น warm up ซึ่งไม่รู้ว่า warm up เนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างนะ อันนี้ต้องรอไปดูนะ เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นไต้หวันมาเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเขามี warm up ก่อนหรือเปล่า แล้วถ้ามีเขาจะแจกรางวัลอะไรไหม หรือว่าจะแค่เป็นการเกริ่นนำเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรให้ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะอีกไม่กี่วันเอง แล้วก็ในจดหมายก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะวันที่ 15 ก็เหมือนกันนะ เหมือนกับภาพในเพจแฟนเพจก็คือมีอัปเดตโหมดกิลครั้งใหม่วันที่ 20 เป็นการทดสอบ GVG ข้ามเซิร์ฟนะ แล้วก็ 23 เปิดตัว คาร์ด22 ก็คือโลกอาเคมิสเนาะ แล้วก็วันที่ 23 ก็คืออีเวนต์คริสต์มาสล่าสุด ก็คือน่าจะมีฉากใหม่โหมดใหม่ให้ความอบอุ่นตลอดฤดูหนาว ฉากใหม่ก็น่าจะเปลี่ยนเหมือนตอนที่มีกิจกรรม ฮาโลวีนใช่ไหมที่พรมันก็เปลี่ยนเป็นฮาโลวีน อันนี้ก็น่าจะเป็นคริสต์มาสนะ เป็นธีมคริสต์มาส แต่ว่าไม่แน่ใจว่าโหมดใหม่นี้มันจะมีอะไรมาบ้างนะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันดู โอเค สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ ว่าเราจะต้องดองโอดินไว้ใช้ในวันที่ 18 ถึง 31 ที่เป็นกิจกรรมที่ collab กับ Demon Slayer นะ เราต้องใช้โอดินแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดองให้เต็มหมื่นก็ต้องดองตั้งแต่วันที่ 10 13 เนอะเพราะว่ามี 18 มันต้องใช้เวลาประมาณ 5 วันในการดองให้เต็มหมื่นเนอะแล้วก็กล่องทั้งหลายนะกล่องโอดินที่ได้จากการวิ่งโนวิดกล่องโอดินที่ได้จากการ ทำ quest KP ให้เราเก็บไว้ทั้งหมดเนาะเราจะได้ใช้ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ